วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตโย ติระโสยถา สัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสโตสุขีติอายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวาวันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายัญจะโค ทินาเทนาสังฆัมหิสุปฏิทิตาทิกราตังหิตายาโตปฏินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ รัตนาตยา ภาเวนรัตนาตยเตชะสาธุคโรคพยาสันตุจุปัตถวานิกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตจ ภาคยังสุขัง สิริอายุจวันโนจะโพคังพุทธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเต
ทุกท่านกราบลาพระพร้อมกันนะครับสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สาธุอนุโมทนา ใจเขาบริสุทธิ์โยมนะไม่มีจิตใจอยากจะทำอะไรใคร ไม่หมดนะโยมนะ
เดี๋ยวไปดิ
กายกรรม บุญเกิด
มืด มืด ดึงได้ไหม เดี๋ยวนะหน้านะ
วัดหนองใหญ่พระจากวัดหนองใหญ่
ให้ทำให้ไหมมันเนิร์ด
พี่เก่งตลกมาก
มีกลิ่นด้วยนะหอมยัง มันมีกลิ่นด้วยนะหอมป่ะ
หอมไหม
หอมไหมดมยัง
ทำไมทำได้
กลิ่นอะไรอ่ะ
นี่ไงกลิ่นตุ๊กตามันมีกลิ่นด้วยนะ
เอ๊ะเอ๊ะรับให้หน่อย
หอมมาก
หอมสิดมดิ
ดมสิ
เอ้าทำไมสไลด์ไม่ได้
หอมไหม เออ
หอมไหมคะ
เกิดอะไรขึ้น
จุบแล้วล่าสุด
ถูกแล้ว
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
มันต่อไวไฟ
ฮะ
ไว้ปะ
ขอถ่ายให้หน่อยได้ไหม
ถ่ายอะไรอะคะ
ถ่ายเมิร์ดนะ
นี่ไงนี่ไง
ไม่ทำ
ขอถ่ายเองนะ
ได้ถ่ายสิคะ
มา
มองเห็นพระจุกจ้ายัง
พ่อพ่อ พ่อมามาหาอยู่ไหม
พิมพิมคือใครวะ
พ่อยังมาอยู่ไหม
ไม่เห็นอะไรเลยอะ
เอ
เออ
พ่อไปเลยนะ
อ
พ่อไปสวรรค์
ใครหมด
ไม่มีใครเหรอเลย
อ๋อพ่อ อ๋อ
มีใครอยู่ในนี้เลย
เออ
อ่า
มีแต่ไม่นามีแต่มาม่า
อ่า
อ่า
แล้วใครอีกใครอีกมีใครอีก
ใครอีก
ป้าอ้อ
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 พ่อ
จาน
ใครอีก หมดยัง
ลุงเคย ยังไม่หมด
หรอเยอะมากเยอะมากเลยหรอ
ยัง
เฮียมาร์ค
อู้กี่คนสิบคนไหม
สิบคน
อู
เออ
้ กี่คนอีก
ยี่สิบคนมั้ย คน
เออ
อืม
เออ
สิบคนยังไงสิบคนทำมือยังไงลูก
สิบคนทำมือไงเลขสิบทำไงลูก
เลขสิบทำไง
อุสาธ
อ่ะพนมมือ
เอาสาธุ
ุ
สาธุ
เขาสัมภาษณ์อยู่ปะลืม
อะไรนะ
เหมียวเหมียวเอาไม่เอาเหมียวเหมียวแล้วเหรอ
ฮะ ไปไหนลูก
แม่สวัสดีค่ะ ไหน
เราจะสั่งสั่งทำคอปเตอร์หรือยังไง
งานใหญ่นึกว่าจัดเล็กๆ
<laughs>
เอ่อวันฤกษ์ดี เริ่มให้จริงๆอ่ะพี่ลองเช็คแล้วลองถามถามในเอ่อว่าเอ่อทำบุญร้อยวันต่างจากการทำบุญบ้านทั่วไป พิธีการหรืออะไรเงี้ยพี่ก็จะขอคำปรึกษาเขาว่าในตอนของการทำบุญบ้านทั่วไปจริงๆใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะถูกต้องถูกต้องใช่ เป็นระบบ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เขาหยุดแชทหยุดเล่นเกมอยู่คนเดียวเขาจะอยู่ๆก็แบบร้องไห้เพราะเพราะว่าในบ้านเนี้ยลูกพี่เมฆอยู่ทั้งบ้านอะลูกพี่เมฆอยู่เต็มบ้านเขาก็ยังจะเห็นเขาก็ยังรู้สึกพี่ก็บอกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติจริงๆเขาก็มาถามพี่นะว่าเขาผิดปกติไหมบอกไม่ไม่ผิดปกติ
ฮัลโหล
เขาเรียนร้องเพลงกับ
นี่เป็นไมค์ลูกนี่ติดติดอย่างนี้นี่
เก่งอัชราอยู่แล้วแล้วคุณเก่งเอออัดอัดเสียง
ฮัลโหลดิ สวัสดี
ฮัลโหล
น้องเอาไว้
ค่ะเร็ว
ฮัลโหล
ที่เพลงเก่งแต่ว่า
แบบ
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ได้ปล่อยเพราะยังไม่ได้ถ่าย
มามา
เอ็มวีแล้วช่วงนี้เก่งเขาติดละครเวทีอ่า
พูดอะไร
เออนั่นแหละ
ก็เดี๋ยวน้องมาร์คก็จะไปดูละครเวทีด้วย
ดู อุ๊ย
อุ๊ย
เหมือนกันวันที่สิบกรกฎาคมแต่ว่าในระหว่างนี้ก็คือเป็นการวางแผนของคุณเก่งไว้ว่าเดี๋ยวจะทำ
ป้าป๋าอยู่ไหนป้าป๋าอยู่ไหน เปิด
เอ็ม วี กันแล้วเดี๋ยวค่อยปล่อยออกมา
วันนี้มีใครมางานมั่ง
ป๋าอยู่ไหน
อืมแม่
นี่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 อย่างนี้ เอ๊ะ
หมายถึงน้องมาร์ค
วันนี้มีใครมางานมั่ง
ก็สนับสนุนค่ะเต็มที่อะไรที่เขาแบบในความฝันเขาแล้วเขา
บอกเกมก่อน
เกม
อยากทำแล้วเขาคิดว่าเขาจะ
ฮะ
เกม
ทำได้
ป๋ามาไหม
เกม
ป๋าอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวทานข้าวก่อนนะแล้วก็ทานขนมเพราะพี่เตรียมขนมมาให้
ฮะ
ไม่ค่อยสบาย
ไม่ค่อยสบาย
เล่นน้ำเยอะ
น่ารักจังเลย
เอาไม้เหน็บให้เหรอ
เออ
เอามาเอา
ทำไมเดี๋ยวให้หมาม้า
หนูหนีบเอง
เอาหนูหนีบเองอ่ะหนีบชิ
อ่ะหนูรีบเองด้วย
หนีบฉีกสิก็เป็นไงโอเค
เออตอนนี้เหมือนเขาเริ่มอยากทำอะไรเองด้วยตุ๊กตาก็จะแกะ
ใช่ อ่ะนั่งลง